สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ อาการท้องผูกนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรและก็นำไปสู่การเป็นริดสีดวงทวารได้อย่างไรนะครับการท้องผูกที่เราจะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องที่บางคนแก้ยากเพราะว่า อาจจะหาสาเหตุไม่ได้นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยอาการท้องผูกเกิดจาก หนึ่งก็คือ การที่เรากินอาหารน้อยนะครับกินอาหารไม่พอปริมาณในการขับถ่ายนะครับต่อวันสมมติว่าเรากินแค่ นิดเดียวนะฮะ พอมันย่อยเสร็จมันก็จะเหลือนิดเดียวอีกนะครับการย่อยเสร็จหรือว่าการที่จะขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะน้อยมากซึ่งมันทำให้ไม่มีแรงเบ่งนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีการท้องผูกจากสาเหตุนี้ควรจะเพิ่มในการรับประทานอาหารเพิ่มเข้ามานะครับอาจจะเพิ่มรับประทานอาหารพวกผักนะครับ พวกที่มีไฟเบอร์ต่างๆนะฮะ สองถ้าเกิดจากการที่เรารีบเร่งนะครับหรือการที่เราไม่สะดวกในการเข้าห้องน้ำเวลาตอนเช้านะครับอันนี้ก็ต้องปรับพฤติกรรมหมั่นสังเกตตัวเองนะครับซึ่ง การปวดครั้งแรกเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณมาให้เราปวดท้องก่อนนะครับเราก็บอกว่าเรายังไม่ทำเรายังไม่ทำธุระอะไรเสร็จนะมันก็จะหายไปอีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วเขาจะส่งสัญญาณมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ถ้าเรายังไม่ว่างนะครับเราก็อั้นต่อนะครับ คราวนี้ยาวเลยฮะประมาณนู่นแหละครับถึงตอนเย็น เพราะว่า ร่างกายเราจะส่งสัญญาณมาแล้วแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะขับถ่าย ทำให้อุจจาระมีการแข็งตัวมากขึ้นนะครับซึ่งตอนเย็นถ้ายังไม่ถ่ายอีกเนี่ย หรือไม่ระบายออกมาอีกเนี่ย โอกาสที่อุจจาระจะถูกดูด น้ำกลับก็เยอะขึ้น ทำให้มีการแข็งตัวนะครับ ซึ่งถ้ารอวันพรุ่งนี้อีกนะครับมันก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะว่ามันจะออกยากเพราะว่าคนที่มีอุจจาระแข็งเนี่ยเกิดจาก การที่ ร่างกายเราชดเชยนะครับในสิ่งที่เรา ไม่สะดวกนะมันก็จะทำให้ ในวันพรุ่งนี้หรือวันรุ่งขึ้นเนี่ย การที่เราจะขับถ่ายออกมามันก็จะยิ่งยากเป็นสองเท่านะฮะ ดังนั้นควรจะหมั่นสังเกตนะครับตอนเริ่มแรกเนี่ยหมั่นสังเกตตัวเองว่าเราเริ่มปวดท้องแล้วเนี่ย ภายในห้านาทีสิบนาทีต้องต้องรีบเข้าห้องน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราเผลอ ทำธุระอย่างนั้นอย่างนี้ให้เสร็จก่อนมันก็หายไปเลยนะฮะมันก็หายเป็นช่วงๆนะครับดังนั้นอันนี้ก็ควรจะปรับพฤติกรรมนะครับ และมีการแก้ไขปัญหาได้อีกอย่างหนึ่งคือการดื่มน้ำตอนเช้านะครับ สักหนึ่งแก้วอีกห้านาทีก็เพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะครับอันนี้จะช่วยระบายนะครับดังนั้นอาการท้องผูกที่ว่าก็จะลดลงนะฮะ ส่วน อาการท้องผูกทำไมต้องมาพูดวันนี้ก็คือ ในเรื่องของ เป็นอาการเริ่มแรกของอาการริดสีดวงทวารนั่นเองนะครับหรือน้องลิซซี่นะฮะน้องลิซซี่เนี่ยจะมีสี่ขั้นตอนสี่ขั้นตอนของโรคนะครับหนึ่งก็คือ อุจจาระแข็งนะครับเบ่งยากนะมีเลือดติดมากับอุจจาระนะครับอันนี้เริ่มมีอาการนะครับ หรือ ระยะที่สองก็จะเริ่มมีติ่งโผล่ออกมานะครับซึ่งพวกนี้ก็จะหดกลับเองได้นะ ส่วนระยะที่สามเนี่ยโผล่ออกมาเยอะขึ้นนะครับอาจจะเป็น ตรงที่ชั้นในของ ผนังลำไส้หรือผนังลำไส้หรือไอ้รูทวารของเรานะนะครับรูทวารหนักของเรานะครับ ต้องใช้นิ้วดันอันนี้คือระยะที่สามนะครับพอระยะที่สี่นี่โผล่มาแล้วโผล่มาเลยเนี่ย ลมมันเย็นก็นั่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีอาการเจ็บนะครับ ต้องผ่าอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นความรุนแรงที่จะต้องรับการรักษาต่อนะครับ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาของริดสีดวงทวารเมื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือ การ ไม่ให้ท้องผูกนั่นเองนะครับเพราะยิ่งมีการท้องผูก เราก็จะยิ่งมีการดำเนินการของโรคไประดับหนึ่งระดับสองระดับสามไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถามว่า คนที่ ไม่เคยท้องผูกก็จะไม่เข้าใจปัญหานี้นะครับอาจจะมีการระบายที่ดีทุกวันทุกวันก็ก็ดีแล้วนะครับซึ่งตามธรรมชาติก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้าคนที่มีความเร่งด่วนในการ ที่จะต้อง ไปทำธุระที่อื่นอันนี้ก็ต้องฝึกตื่นแต่เช้านิดนึงนะฮะเพื่อให้เกิดการระบายประจำวันตอนเช้าดีที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามทาง YouTube วางยา ชาแนล นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับ ออนอกจากวันนี้ก็จะห่างเหินไป พอสมควรนะฮะกลับมาแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่น่าสนใจเพิ่มเติมเป็นประจำวันทุกวัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ หนาวเริ่มเยือนมาแล้วน้อง พี่รำร้องเรียกน้องบัวลอย ใคร เล่าใครเข้ามา เมื่อคอย พี่ใจลอยไรอ้อยคงเหลือแต่สาง
เอาเริ่ม
น้องเจ้าไม่หันมาแล
เอา เร็วเร็ว
พี่จะแงหนาวแท้นวลปราง
เออไฟมา
ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนาง กับอ้างว้างลมพาพัดนางสู่กรุง ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่
สวัสดีครับสวัสดีใหม่
พี
เอาเริ่ม
่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่
เอา เร็วเร็ว
ในเมืองกรุง
เออไฟมา
เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงหลังคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไรอ้อยคุณน้อยหนักหนา
สวัสดีครับ สวัสดีใหม่
คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา
สวัสดีครับ
อ้อยแห้งคา
วันนี้
อ้อมแขนคอยแฟนกับพื้
คุณเอิร์ธพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ไหนครับ
น
เอิร์ธเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับวันนี้ เออ เอาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นมัคคุเทศก์น้อยกันนะครับอันนี้ นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่ง เอาแมสออกก่อน
ไร อ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง